สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่า วันนี้ทำ ทำคลิปให้อีกนะคะ เพราะว่าโดนปลุกมานะคะ จริงๆแม่หมอนอนไปตั้งแต่เย็นๆหัวค่ำแล้วนะคะ แล้วก็โดนเรียกมา วันนี้รู้สึกว่า อ่า จะต้องมาใช้ไพ่น้องปลาคาร์ฟอีกแล้วนะคะ คือน้องเขาเป็นคนช่างจอแจ๊มากเลยนะ ก็พยายามจะหยิบสำรับอื่นนะ แล้วก่อนหน้านี้ตอนกลางวัน กลางวันเนี่ย คือหยิบหลายสำรับไปแล้วแหละ แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ก็เอาไปเปลี่ยน เพราะว่ารู้สึกว่า อ่า มันมีอะไรบางอย่างที่น้องเขาอยากบอกเรานะ ดังนั้นเราก็มาฟังเขาพูดกันเลย Queen of Pentacles อ่า ไม่ทราบว่าจะเห็นชัดกันไหมนะ อันนี้ Two of Wands แต่เป็น Reverse อันนี้อะไรเอ่ย แม่หมอก็ใส่แว่นนะ Nine of Pentacles อืม พลังงานอะ จริงๆแล้วอะ มันเป็นเหมือนแม่หมอถูกปลุกมาให้อ่านเรื่องความรักนะเพื่อนๆ แล้วก็เคยบอกแล้วว่าไม่ได้อยากอ่านเรื่องความรัก แต่ว่าหัวข้อมันก็คือประมาณว่า อ่า มันมีมวลพลังความรักมหาศาลเนี่ยส่งมาหาคุณ ล้อมรอบตัวคุณ คุณถูกรักนะ คุณเป็นผู้อันเป็นที่รัก แล้วก็พอเปิดมาเนี่ย มันก็ได้ตามนี้เลย คือเนี่ย Queen of Pentacles คุณถูกรักมากๆ เป็นที่รัก เป็นที่จับจ้อง เป็นที่จ้องมอง Nine of Pentacles ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว Two of Pen เอ่อ Two of Wands Rewards นี่ก็คือ แต่ตอนนี้คุณมีสภาวะของความที่รักตัวเองอย่างมากเลยนะ เกิดจากอะไรขึ้น เป็นเพราะว่า อืม คุณเพิ่งผ่านความ เขาเรียกว่าผ่านสภาวะของความหม่นหมองในใจมา แม่หมออยากจะ จริงๆอ่ะ ก็อยากจะรู้นะ คือกำหนดดูไปแล้วแหละว่า เอ๊ะ มันเป็นความ ความรักแบบเนี้ย คือใครแผ่เมตตามาให้หรือเปล่า ก็กำหนดดูรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นความรักอีกแบบหนึ่งก็เลย อยากจะ เอิ่ม อยากจะกำหนดว่าไอ้พลังงานพวกเนี้ยที่คุณเป็นที่รัก เป็นหัวข้อที่ โผล่มาบอกในจิตอะว่าให้ทำหัวข้อนี้หัวข้อนี้อะมันคืออะไร น่ะ เห็นไหม เพราะที่ผ่านมาคุณเพิ่ง หรืออาจจะผ่านความเจ็บช้ำมาตอนเนี้ย แล้วก็ แม่หมอรู้สึกถึงพลัง อุ๊ย พูดแล้วขนลุก ขนลุกมาก ขนลุกขึ้นหัวขึ้นไหล่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเคลียร์กระแสแป๊บนึง เหมือนเขาอยากจะบอกว่า คุณน่ะเป็นที่รักของของเรา เอ่อ เหล่าโลกทิพย์มากๆอะนะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเจ็บช้ำเสียใจมา คืออยากให้บอกรู้ว่าคุณน่ะเป็นที่รักนะ มีเหล่าโลกทิพย์อะคอยมองคุณอยู่ แล้วก็เอาใจช่วยคุณ ถึงแม้ตอนนี้คุณอาจจะกลับมารักตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะตื่นรู้กับสภาวะของการอยู่ด้วยตัวเอง การอยู่ให้ได้ ตัวคนเดียว คือหมายความว่าคุณอาจจะยังไม่มองหาความสัมพันธ์ใหม่ พยายามตื่นรู้เรียนกับ ตื่นรู้แล้วก็เรียนรู้กับ เอ่อ บทเรียนทางจิตวิญญาณที่คุณเพิ่งผ่านมา อันนี้อะไรเอ่ย High Priest The High Priestess เนี่ย คุณ ตื่นรู้กับจิตวิญญาณเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา บางคนกำลังอยู่ในสภาวะของการพยายามที่จะจะเข้าไป เอ่อ เอาเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา มาผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็กำลังทำอยู่ เอ่อ บางคนก็พยายามเชื่อมโยงกับ เอ่อ สภาวะอดีตของตัวเอง ย้อนกลับไปอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่จะโยง เรื่องราวต่างๆในชีวิต ว่าตัวเองผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย The Lovers เห็นไหม แม่หมอถึงบอกว่ามันเป็นมวลพลังความความรักมหาศาลเลยที่มา มาหาคุณส่งให้คุณนะ อืม ไม่อยากจะพูดว่ากำลัง กำลังจะมีได้เจอคนรักใหม่ๆ หรือความรักใหม่ๆ หรือแม้แต่คุณบางคน อันนี้เป็นพลังงานมวลรวม มวลรวมนะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่หมอถูกปลุกให้มาเปิดให้นะ บางคนน่ะอาจกำลังจะถูกจ้องมองอยู่ แล้วก็มีคนเอาใจช่วยคุณอยู่ห่างๆ บางคนอาจจะเป็นเป้าสายตาให้กับ เอ่อ สังคม หรือมีคนแอบมองคุณอยู่อะไรแบบนี้นะเพื่อนๆ แต่คุณก็ยัง ยังเจ็บปวดอะ ยังไม่ได้คิดว่าจะอยากก้าวไปข้างหน้า อยากอยู่กับตัวเองอยู่ เป็นพลังงานของความ อย่างที่แม่หมอบอกอะ ว่ายวนกลับ อดีต คือคิดวิเคราะห์แยกแยะกับสิ่งที่ตัวเองผ่านมาทั้งหลาย อืม That's why เนาะเขาถึงปลุกให้มาเปิดให้นะ King of Wands คนเนี้ย คนที่จะมาหาคุณอ่ะ เป็นคนที่แอบจ้องมองคุณนะ แล้วก็เป็นคนรู้ว่าคุณอ่ะ เหมือนกับเขากำลังศึกษาคุณว่าคุณเป็นคนยังไง คุณทำอะไร เขาเขารู้ถึงพลังงานของคุณว่า คุณเป็นคนที่มีจิตของความ เขาเรียกว่าอะไรอะ แม่หมอไม่อยากใช้คำว่าตื่นรู้บ่อยอะ แต่มันเป็นคำเนี้ย คือเขารู้ว่าคุณพิเศษกว่าคนอื่น คุณเป็นคนที่ มี พลังจิตอะไรที่มันไปดึงดูดเขาอะ มันเป็นพลังที่ ภายนอกคุณอาจจะดูเฉยๆอะ แต่เหมือนคลื่นมันตรงกับเขาอะ แล้วเขาก็รู้สึกชื่นชอบ ชื่นชมคุณนะ แอบมองคุณอยู่ไกลๆ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ถึงที่บอกถึงตัวตนของคุณด้วย และตัวตนของเขาด้วย คือตัวตนของคุณก็เป็นน้องปลาตัวนี้เช่นกัน แล้วตัวตัวตนของเขาก็เหมือนน้องปลาตัวนี้เช่นกัน ก็คือมีคลื่นที่ศีลเสมอกันอะว่าง่ายๆ แล้วก็ เป็นคนบารมีใหญ่ทั้งคู่นะ บางที เอออย่าใช้คำว่าบางทีเลย ที่ผ่านมาที่คุณอาจจะประสบเคราะห์ เคราะห์กรรมหรือว่า เอ่อ สถานการณ์ทาง ทาง ทางสภาวะอารมณ์ <laughs> ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันตีกันในหัวของแม่หมอนะ แม่หมอก็เลยบางทีพูดแล้วแบบชะงักชะงักหรือพูดช้าอะไรอย่างเงี้ย คือ ความ emotional ของคุณน่ะ ที่เอ่อคุณไปผ่านอะไรมา มันเป็นบททดสอบทางจิตวิญญาณ เพื่อให้คุณน่ะมีการตื่นรู้ มีความตระหนักรู้ แล้วก็กลับมารักตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะดึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณขึ้นมา ดึงบารมีของคุณน่ะขึ้นมาเพื่อ ให้เอ่อเสมอกับเขาคนนี้ เสมอกับเขาเป็นคนที่ อืม ไม่ได้วัดกันนะว่าใครใครใหญ่กว่าใครอะไรกว่า แต่มันเป็นพลังงานที่คุณก็เป็นผู้ที่บารมีเยอะอะแต่เป็นผู้ที่เป็น feminine อะแต่เขาอะเป็นพลังงานของ masculine มันก็เลยความใหญ่ของทั้งคู่มันเลยไม่ไม่ตีกันอะแต่คู่ของคุณที่เป็นคู่ปลอมหรือคู่กรรมหรือคู่ twin flame false twin flame หรืออะไรที่ผ่านมา ที่มันเป็นเหมือนคู่เวรกันน่ะ เขาที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ มีพลังงานของความที่เป็นเอ่อเป็น feminine เยอะไปหน่อย บางทีก็อาจจะตีกับคุณ หรือไม่บางคนก็ คุณน่ะมีความเป็น masculine เยอะไปหน่อย มันก็ไปตีกับเขา อันนี้หมายถึงคนที่ผ่านๆมาของพวกคุณนะ ลองไปวิเคราะห์ดู แต่กับคนเนี้ยคือคุณมีความเป็น feminine ให้เขาได้อย่างชัดเจน แล้วเขาก็มีความ เอ่อ masculine อย่างชัดเจน คือตอนนี้ความ feminine ของคุณอ่ะมันถูก อืม มันถูกหล่อหลอมอะนะ ปรับให้เข้าที่เข้าทางด้วยด้วยเรื่องราวของการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณของพวกคุณในช่วงชีวิตที่ผ่านๆมา คือเหมือน เรื่องราวที่ผ่านมา การเดินทางในชีวิตของคุณที่ผ่านมา มันไปปลุกการตื่นรู้ แล้วก็ทำให้ความเป็น femi feminine ของคุณอ่ะ มันเข้าที่เข้าทาง เพราะบางคนน่ะ พอตื่นรู้มากๆ ก็อาจจะมีความเป็น masculine มากไป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ เอ่อคนแม่หมอจะบอกว่าคนที่ตื่นรู้มากมีความเป็น masculine มากไป เพราะว่า เอ่อเหมือนกับเพราะว่าพึ่งพาตัวเองได้ความมั่นคงเด็ดเดี่ยวอะไรบารมีมันแข็งอะบางทีมันก็เลยต้องพึ่งความเป็น masculine ที่อยู่ในตัว ให้ช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเอง มันก็เลยค่อนข้างจะใช้พลังงาน masculine เยอะไปหน่อย บางทีมันก็อาจจะไปกระทบคนอื่น ที่ เราไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้น แล้วมันก็เลยตีกันไปตีกันมา บางคน masculine เขาถอยถอยมาให้คุณมากจนจนใช้พลังงาน feminine เยอะไปเขาก็อยู่ใกล้คุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ แล้วทีนี้ พอคุณถูก ถูกเอ่อ เรื่องราวที่ผ่านมาในการที่เนี่ยสิบเอ่อ ten of swords สิบดาบเนี่ยมัน มันมาสะกิดความเป็น feminine ของคุณให้ตื่นขึ้น นะ ทีนี้ ความเป็น feminine ของคุณที่มันเข้าที่เข้าทางอะ่ะ แล้วก็ระหว่างพอจบเรื่องราวเหล่านี้มา คุณก็ได้มีการถูกกระแสของ higher self ปรับวิถีชีวิตของคุณให้มันเป็น feminine ที่เข้าที่เข้าทางอะ่ะ เขาก็อืม ตัวคนที่จะมาเจอคุณที่เขาเป็นความมีความ masculine น่ะ เขาเป็นคนที่เอ่อมีความ feminine พลัง feminine น้อยมาก ดังนั้นเนี่ยเขาจะค่อนขาดค่อนข้างขาดความเป็น feminine มาก แล้วคุณน่ะก็ถูก ถูกทำให้มีความเป็น feminine เยอะอะมันก็เลยจะเป็นอะไรที่ เอ่อเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันต่อกันลงอะ เขากับคุณน่ะมีความที่เอ่อ แม่หมออยากใช้คำนี้คือเป็นคนที่สร้างบารมีด้วยกันมาก่อนอะนะ มันก็เลยพอมาเจอกันน่ะ จะไม่มีปัญหาเรื่องการตีกันของพลังงาน masculine และ feminine ที่ ที่ไม่ใช้คำว่าที่มันไม่ไม่สมดุลน่ะ ทั้งตัวของเขาและตัวของคุณน่ะ ได้ถูกเติบโตมาแล้วทำให้ ความเป็น masculine เขาก็เข้าที่เข้าทาง ความเป็นมัสเอ่อความเป็น masculine ของคุณก็เข้าที่เข้าทางอะ มันก็เลยทำให้พวกคุณน่ะไม่มีสภาวะที่จะแบบแข่งกันหรืออะไร เพราะว่าเอ่อความสัมพันธ์ของพวกคุณที่ผ่านมา คุณกับคู่ false ของคุณน่ะ คู่คู่ปลอมๆของคุณ คู่กรรมของคุณน่ะ บางทีอ่ะอาจจะเป็นกระแสที่เขา เขาหลงรักคุณด้วยความเก่งของคุณ ด้วยความเป็น เป็นผู้หญิงที่มี masculine ของคุณ แต่พอเขามาอยู่ใกล้คุณแล้วเขาอาจจะรู้สึกเหมือนถูก ถูกบดบังแสงอะ่ะ เขาก็อาจจะมีความอยากแข่ง หรืออาจจะมีความ อยากเก่ง อยากเด่นเหมือนคุณอะเผลอแข่งกัน แล้วก็ อาจจะมีความที่ไม่ลงรอยกัน โดยที่คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกเหล่า feminine ที่ตื่นรู้อะ แต่ว่า มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะคุณอยู่ไม่ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็นผู้ที่ ถูกปลุกให้ตื่นรู้มากแล้ว เขามีความ masculine ที่แข็งมาก ส่วนคุณเองอ่ะก็ผ่านสภาวะเรื่องราวความเศร้าเสียใจ บางคนก็ไม่ได้บอบช้ำมาแค่ครั้งเดียวหรอกนะ บางคนก็อาจบอบช้ำมาในชีวิตเป็นสิบรอบอ่ะ ซึ่งอันนี้แม่หมอพูดบางคนนะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมนะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณน่ะ อืม เหมือนอะไรอ่ะ เหล็กยิ่งตียิ่งอ่อนน่ะ เหมือนเวลาเราตีดาบอ่ะ มันโดนไฟแล้วเอามาตีอ่ะ มันเหล็กมันก็อ่อนน่ะ แต่พอ พอมัน ถูกตีแล้วพอเย็นขึ้นมาเป็นดาบอ่ะ คือมันก็มีความ ความแบบคม ความเป็นแบบ เป็นอาวุธอ่ะ คือมีความคมในตัวของมันเองอะนะ ดาบอะ แต่ว่าตอนถ้าไม่ตีมันก็ไม่ขึ้นรูปไง มันก็จะไม่ ไม่คมแบบนี้อะไรเงี้ย ตัวคุณก็เหมือนกันปัญญาของพวกคุณ นะพูดถึงดาบก็มาเลย Two of Swords อืม คือคุณน่ะ พวกคุณน่ะ ต่อให้อยู่กับพลังงานของตัวเองยังไง ยังไม่ คือกลับมารักตัวเองยังไง คุณก็ไม่ได้กักขังตัวเองนะ คุณอาจจะไม่ได้ เปิดประตูแล้วก็เดินวิ่งออกไปมองหาความสัมพันธ์ใหม่ แต่คุณก็ไม่ได้ปิดประตู เป็นคนที่ พวกคุณเป็นคนที่มีความรักตัวเองสูงมากอะ พร้อมที่จะก้าวไปกับชีวิตหรือว่าหนทางในการ เอ่อ ในการเติบโตหรือโอกาสใหม่ๆของชีวิต พวกคุณไม่ได้ ไม่ได้ล็อกตัวเองอยู่กับ เรื่องราวความเจ็บปวดสิ่งที่เกิดขึ้นนะ คุณอาจจะ คือ คุณอาจจะ เขาเรียกอะไรอะ จำ จดจำความเจ็บปวดและบทเรียนทั้งหลายในชีวิต แต่ว่า คุณจำไว้เพื่อเป็นบทเรียน คุณไม่ได้จำไว้เพื่อล็อกตัวเอง โอ้ย แม่หมอหาวเลยเห็นไหม จำไว้เพื่อเป็นบทเรียนนะ ไม่ได้จำไว้เพื่อที่จะล็อกตัวเองไว้ แล้วก็ไม่ก้าวไปไหนสักทีอะไรเงี้ย คนที่มาสายตื่นรู้ก็จะไม่เป็นแบบนั้นหรอก แต่ว่า เจ็บ เจ็บแล้วจำไม่ลืม อภัย แต่ไม่ลืมอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเป็นสไตล์พวกคุณนะ เฟม เฟมินีนที่ฉลาดทั้งหลาย อ๋อ นี่นี่อย่า อย่า อย่าเพิ่งเด้งมาเลยนะ เนี่ย Two of Cups เป็นไพ่ที่ออกมาเพื่อที่จะบอกว่า อืม อย่างไรก็ตามคุณจะได้เจอกับคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะ แล้วไพ่ใบนี้มันก็เป็นไพ่ที่แม่หมอรู้สึกว่าต้องเปิดให้ใบสุดท้ายสำหรับสำรับนี้แล้วแหละ เป็นไพ่ที่ดีมาก ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะ การเปิดไพ่ครั้งนี้ เพราะว่าเป็นมวลความรักที่มาบอกว่าคุณกำลังเป็นที่รัก เป็นที่แอบมอง มีใครส่งความรักมาให้คุณมากมายเนี่ยเพื่อนๆนะคะ อืม ตอนแรกแม่หมอก็คิดว่า เอ๊ะ เป็นพลังงานของเหล่าพูดผีหรือเปล่า เหล่าโลกทิพย์ส่งมาด้วยหรือเปล่า ใช่ เขาก็ให้ คือมันก็ใช่ด้วยว่าเขาอ่ะก็ให้ เอ่อ ให้กำลังใจพวกคุณ เพราะว่าแม่หมอก็ดูแล้วว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่ใครแผ่เมตตามาหรอก เพราะว่าเอาจริงๆคนปฏิบัติอะถึงจุดหนึ่งนะ ใครแผ่เมตตาให้อะจะรู้เลย แม่หมอเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่แม่หมอเป็นนะ เวลาใครแผ่เมตตามาให้แม่หมอจะรู้ บางคนอยู่ดีๆก็มันมีเหมือนกัน อยู่ดีๆเขาก็ส่งกระแสอโหสิกรรมมา หน้าลอยมาก็มี มาทั้งตัวเลยก็มี แล้วเราก็เห็นแบบนั้นแหละ แต่เราก็สงสัยว่าส่งมาทำไมส่งมาแล้วมันไม่ถึงวะ เรื่องของเรื่องก็คือฉันไม่จำเป็น ฉันไม่จำเป็นต้องได้รับการอโหสิกรรมจากเธอไง มันก็เลยส่งมาไม่ถึงไงเพื่อนๆ บางคนเขาก็จะมีความหลงตัวเองนะ คิดว่าเขาเป็นผู้ถูกเสมอ แล้วก็ อืม ส่งความแบบ ฉันอโหสิกรรมให้เธอนะ ส่งมา มันมาไม่ถึงเพราะว่า เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้ที่เขาจะอโหสิกรรมให้ไงเพื่อนๆ เราเป็นผู้ที่จะต้องอโหสิกรรมให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวอยากจะเปิดให้นะ จะเปิดให้ใหม่หรือจะทำคลิปให้ใหม่ดี อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่หมอปิดคลิปนี้ไปนะ แล้วก็จะ จะเปิดให้เพื่อนๆใหม่นะ เพื่อนๆ จะเปิดเป็น จะลองเปิดเป็น เอ๊ะ เดี๋ยวแม่หมอพอสไว้ก่อนละกัน อ่ะ มาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนแรกว่าจะพอสนะ แต่ <laughs> ได้ยินเขาบอกว่าเปิดไปเลย ไม่ต้องพอสหรอก ไม่ต้องทำคลิปใหม่หรอก อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้เลยก็ได้ ก็อันนี้จะเป็น แบบหนึ่งนะ จะเป็น Heaven and Earth ไปละ ไพ่ก็ลื่นลื่น เราขยับมากๆกระดูกกระลั่นกรอบแกรบ เป็น Heaven and Earth นะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูดีกว่า หมอก็ล้างไพ่ไว้แล้วนะ อย่างที่เคยบอกว่าบางคน บางคนน่ะ เห็นแม่หมอหยิบไพ่ออกจากกล่องอ่ะ ก็จะคิดว่าแล้วไม่ล้างหรอ คือทุกครั้งที่ ที่ใช้ไพ่เสร็จอ่ะ ก็จะล้างไพ่นะ แล้วก็จะเซตไพ่ไว้เลยว่าให้พร้อมสำหรับ เอ่อ การเปิดในครั้งต่อไป ถ้าแบบว่าไม่มีเวลาหรือว่าเป็นแบบเปิดฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย โอเค อันนี้เราก็เก็บกันไปก่อน พี่ไพ่อันนี้เขาอยากบอกอะไรเราหนอ มา อ่ะ ออกมาเลย โอ้ อะไรเนี่ย Six of Pentacles อืม ไม่อยากอ่านอย่างนี้เลยอะ วันหนึ่งอะ ความสัมพันธ์ของคุณอะ จะมีคนเก่าๆของคุณจะกลับมานะ เห็นไหม เห็นหรือเปล่า คนเก่าๆของคุณจะกลับมา มาขอ มาขอโอกาส มาขอความยุติธรรม เพราะว่า เอ่อ เขาอาจจะกำลังทำอะไรให้คุณอยู่มั้ง เขาเลยอยากมาขอความยุติธรรมเนี่ย อันนี้เดี๋ยวแม่หมอ ขอปิดไปด้วย ด้วยไพ่นี้แล้วกัน เพื่อ เพื่อเป็นการแบบว่าเหมือนกับให้กำลังใจ ให้กำลังใจ จัดไพ่ให้ดีๆก่อน มันจะได้เรียกพลังงานดีๆให้คุณนะ โอเค คุณเองอ่ะจะเป็นผู้ชั่งตวงวัดสิ่งต่างๆ แต่เหมือนกับไพ่มาเพื่อที่จะบอกว่าคุณระวังไว้นะ ระวังว่า ระวังว่าคุณจะ เหมือนไพ่เขาเตือนน่ะว่าระวังนะว่าคุณน่ะจะเผลอไปหลงกล แล้วก็ให้ความสงสารกับคนเก่าของคุณ จนเข้าใจว่ามันเป็นความรัก อุ้ยไม่อยากอ่านแบบนี้เลยอะ อุ๊ย อะไรเนี่ย อ่า wealth สิบเหรียญ เนี่ย อุ๊ย ไม่อยากอ่านแบบนี้เลย ขอดูหน่อย ระวัง ระวังว่าคุณน่ะ จะ จะไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคนใหม่ของคุณ เนี่ย มันเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายอะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือน หรือพลังงานมวลรวมของโลกทิพย์อะ อยากส่งปลุกแม่หมอให้มาเปิดไพ่เตือน ว่าเหรียญสุดท้ายที่คุณควรจะให้อะ มันคือให้คนใหม่ แล้วพอคุณให้คนใหม่อะ กลัวจะไปให้คนเก่าจัง ถ้าให้คนใหม่มันก็ยังเสมอกันน่ะ เหมือนคนเก่าเขาจะกำลัง เขากำลังทำอะไรให้คุณอยู่ลับหลังตอนเนี้ย เพื่อที่จะเรียกคุณกลับมา คือ ชดใช้ให้กู ให้ ให้คุณน่ะ ชด อ่า ไม่ใช่กุลนะ คุณ กุลนี่หมูนะ เอาใหม่ ชดใช้ให้คุณนะ แล้ว พลังงานของเขาอะมันเรียกคุณ ทำให้คุณน่ะจะหันไปมองเขาโดยที่คุณน่ะอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจกับคนใหม่ เพราะคนเก่าอะเขาจะมาด้วยความน่าสงสารน่ะ แล้วเขาจะมาเหมือนพยายามทำอะไรเพื่อพิสูจน์ตัวเองอยู่ เพื่อที่จะให้คุณกลับไปหาเขา Oops อืม คุณน่ะ ถ้าคุณกลับไปหาเขาอะ สิบเหรียญคุณหายเลยนะ ความมั่งคั่ง เพราะว่าคนใหม่ของคุณเป็นคนที่มาจากแดนไกลแล้วก็ เนี่ยเห็นไหม มันมาจากแดนไกลอ่ะ เหมือนเขาเพิ่งเดินทางมา แล้วก็มีความมั่งคั่งมาเพื่อที่จะมาหาคู่บารมีของเขา โอ๊ยแม่หมออยากร้องไห้กลัวเหลือเกิน กลัวใจพวกคุณเหลือเกินว่าคุณจะไม่ยุติธรรมไม่ยอมตื่นรู้ขึ้นมาเลือกเลือกคนใหม่อ่ะนะ เซตระบบไว้คนใหม่เท่านั้น อันนี้คืออะไร โอ้ต้องต้องเอาแว่นออกเลยอะ เดี๋ยวนะ ขออ่านใกล้ๆก่อนแม่หมอมองไม่ชัดเพราะแม่หมอใส่แว่นกันแดดอ๋อสายตายาวแล้วเนี่ย Material Week อืม เนี่ย เป็นสภาวะที่ ที่ คุณน่ะจะต้องอยู่รบรากับไอเนี่ยความสัมพันธ์สองสองสามคนอะไรเนี่ยไปอีก ไปอีกสักพักเลยนะ แต่อยากให้คุณแบบตัดสินใจอะ ตัดสินใจว่าคุณจะเอาอย่างไรอะ ซึ่งพลังงานก็เตือนอะ เตือนมาประมาณว่าคู่แท้ของคุณอะ มันนะ แต่เลือกเอาแล้วแต่คุณ Princess of Wands เห็นไหม โอ้ยแม่หมอต้องถอดแว่นละ ไม่งั้น ไม่งั้นก็จะ จะไม่สามารถที่จะเห็น เห็นภาพชัดได้ Princess of Wands อืม ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เลือกคนใหม่นะ คุณก็จะกลับไปอยู่ในสถานการณ์เก่าๆ คือกลับไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง ถูกควบคุม ถูกบังคับจากคน จากคนเก่า ทางความสัมพันธ์เก่าของคุณ แม่หมอรู้สึกว่าไม่ควรเปิดให้แล้วนะ ใบสุดท้ายแล้วกัน อืม Three of Wands อ่านว่าอะไรเนี่ย ตัวหนังสือก็แบบ อ่ะ anyway อืม เซตระบบไว้เพื่อนๆ เซต mindset ไว้ เซต mindset ว่า อืม ว่าระวัง ระวังที่ถ้าหากว่าคุณกลับไปความสัมพันธ์เก่าอ่ะ คุณก็จะอยู่ในสภาวะนี้เลย แล้วคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ถ้าหากคุณไม่สนใจเขาอ่ะ หันไปหา หันไปหาคนเก่าอ่ะ คือเขาจะไปจากคุณทันทีเลยนะ ดังนั้นน่ะ คุณต้องมีความ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นชัดไหมเนี่ย แม่หมอเลื่อนไพ่ให้ คุณต้องมีความ เอ่อ ชัดเจน ชัดเจนกับเขามากๆ อย่าตัดสินใจนาน ความหมายก็คือให้มาเตือนว่าอย่าตัดสินใจนาน เปิดอีกหน่อยดีกว่า รู้สึก ใช่ เพราะเขามาด้วยความมุ่งมั่น King of Wands เขามาหาคุณด้วยความมุ่งมั่น เขาเป็นคู่แท้ของคุณนะเพื่อนๆ คนใหม่ คุณเป็น Queen of Wands เขาเป็น King of Wands นะคะ ดังนั้นแม่หมอจะแก้เคล็ดให้ เพื่อนๆนึกถึงอันนี้เอาไว้นะคะ เพื่อนๆ แม่หมอแก้เคล็ด แก้เคล็ดให้ ใครที่ เอ่อ ใครที่มีความ มีความแบบว่าจะหลงผิด จะหลงผิดไป คิดถึงภาพนี้เอาไว้นะคะ เพื่อนๆ นะ แก้เคล็ดนะคะ รักษาเพื่อความยุติธรรมนะคะ แก้เคล็ดนะคะ โอเค นะ เป็นการแก้เคล็ดนะคะ เพื่อนๆ แก้เคล็ดนะคะ เราจะเอาแต่สิ่งดีๆเท่านั้นในชีวิตนะ ชีวิตเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าทุกข์อะไรมากแล้ว โดยเฉพาะคนที่ผ่านความทุกข์มาเยอะ อันเนี้ยก็ ก็พักไปเลยเนี่ย อย่างเงี้ย นะคะ เพื่อนๆ แก้เคล็ดนะคะ อันเนี้ย ขออนุญาตแก้เคล็ดนะคะ ในเมื่อไพ่อยากเตือนขนาดนี้ก็จะทำแบบนี้นะคะ โอเค จะปิดไปด้วยภาพนี้ของคลิปนะคะ เพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะ อย่าลืมนะว่า ถ้าโดนแม่หมอโดนปลุกให้มา <laughs> เปิดไพ่ให้ แล้วก็ให้มาเตือนขนาดนี้ นึกไว้นะคะ นึกไว้นะ เป็น wallpaper แก้เคล็ดก็ได้นะเพื่อนๆ โอเค แม่หมอจะปิดคลิปไปนะคะ ขอให้มีความสุขนะ ตัดสินใจในชีวิตให้ถูกนะคะ คนเราไม่จำเป็นต้องทุกข์มากนะ แล้วถ้าอะไรที่ผ่านมาผ่านแล้วผ่านเลย อย่ากลับไปหาคนเก่าคนที่ทิ้งคุณนะคะ แล้วก็อยู่กับคนที่คู่ควรกับคุณบารมีเสมอกับคุณ คู่แท้ของคุณนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ